Full check full check
มีใครเสียแต่ฟอนให้ได้ไหม
ไหนสเนลมานี่
อยู่ขวาสุด
ผมอยู่อีทไหนวะ
โอเดอะวอล
ไหนวะ
เขาโอซี
เนี่ยอยู่ข้างหลัง
โอเคโอเค full check OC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 
ตรงไหนวะ ออกมาจากสัตว์ตรงนั้นที
DPS DPS step up หน่อยผมจะ fake DPS step up ผมจะ fake
เตะผมมาก็
ระวังระวังระวังรับ
ผม fake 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 รับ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 ผม fake ผม fake ลูกซอเวลูกซอเวสเวผมใน5 4 3 2 1สเวผมมา กลับมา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 โฮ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 ไว้โฮไว้โฮไว้รอรับ
มีบอมนะระวัง
ซีเซเดมอนอยู่ซีเซเดมอนอยู่
โอเคโอเค
นะระวัง
ไประวังระวังระวังรับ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 บอมบอมบอมสวยสวยกูจับกูจับกูจับโฮไว้โฮไว้โฮไว้ โอเคโอเคโฮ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 
กันโดนตรงประตูหน่อย
บอมบอมบอม
โฮโฮโฮการรุ่นหน่อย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 ระวังระวังเขา walk in เขา walk in ระวังระวังระวัง
หลังหลัง
ระวังรับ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 ลูกซอเวสเวสรอรอรอโหนโหนโหนหรือเอาหน้าประตูใน5 4 3 2 1หน้าประตูลงมา สวยแล้วโฮไว้โฮไว้โฮไว้โฮแล้ว space โฮแล้วไปโฮไว้โฮไว้โฮไว้กลับไปกลับไปกลับไปโฮโฮโฮไม่มีเกตโอเคโฮไว้โฮไว้เตรียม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 ระวังเตรียมรับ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 มี demon ยังมี demon ยัง
10% ประตู10%
โอเค
เกียรติที่หลักเข้ามา
โฮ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 เกตที่หลักเข้ามาแล้วระวังเขา walk in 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 ระวัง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 รอรอรอโฮไว้โฮไว้เขายังไม่เกตเขายังไม่เกตเขายังไม่เกตโฮไว้โฮไว้โฮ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 เอาผมเตรียม walk in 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 มา walk in มา walk in มาเวียระวังชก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 แค่ฟูชกแค่ฟูชกลุกลุเวนลุเวนรอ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 ผม fake ผม fake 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 ผม fake สวิตผม fake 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 รอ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 ลุกเวนลุกเวนลุกเวนน็อตเวนผมใน5 4 3 2 1เวนผมมาพี่แคปเลยเวนพี่แคปเวนแคปสวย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 แล้วโฮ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 สเปซรับรับรับเดียวรับเดียวรับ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 แล้วเหยียบมาเหยียบสวิตมาเหยียบสวิตมาโฮสเปซโฮสเปซโฮแล้วสเปซไว้โฮแล้วสเปซข้างในโฮแล้วสเปซข้างในโฮแล้วสเปซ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 เรามีเกตทั้งเรามีเกตทั้งของเรามีเกตทั้งโฮแล้วสเปซโฮแล้วสเปซโฮแล้วสเปซโอเคโอเคลูกสวิตสวิตรับตัวใน5 4 3 2 1สวิตรับตัวลงมาสวิตรับตัวพี่แคปพี่แคปแคปสวิตรับตัวพี่แคปพี่แคปโอ้โหโฮไว้โฮไว้โฮไว้โฮแล้วสเปซโฮแล้วสเปซไม่เป็นไรโฮไว้โฮแล้วสเปซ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 โฮไว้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 สเปซทุบตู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 
ระวังเสานะระวังเสา
ทุบตูทุบตูทุบตู ระวังเสาระวังเสานะตรงน็อตระวังตรงน็อตระวังอย่ายืนตรงกลาง don't hold the middle don't hold the middle careful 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 don't hold the middle รับรับ defend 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 counter south west 5 4 3 2 1 counter south west มา counter south west มาโอเคโอเค back come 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 back
ผมไป
come back come back come back back ทุบตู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 เตรียมเตรียม push ready ready to push ready ready to push ready to push ready to me ready to push ready to push โฮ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  push in ไว้วัน walk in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  fake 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 walk in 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 clear guard first clear guard first clear guard first don't go don't go don't go the middle don't go the middle clear guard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  ready to defend ready to defend clear guard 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 เคลียร์วัน clear guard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  keep inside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  clear fake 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 อันนี้ fake อันนี้ fake clear guard clear guard no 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 careful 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 fake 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 โฮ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  โฮจะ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 โฮเคลียร์การ์ดเฟิร์สเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดเฟิร์สเคลียร์การ์ดเฟิร์สเคลียร์การ์ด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 เคลียร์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 การ์ดเคลียร์การ์ดเรดี้เรดี้เรดี้รอรอรอเดี๋ยวเคาน์เตอร์วีวีเคาน์เตอร์วีเคาน์เตอร์โฮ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 โอเคโอเคโอเคโฮเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดไว้เคลียร์การ์ดไปเคลียร์การ์ดไปดิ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 เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์มี5 4 3 2 1เคาน์เตอร์มีนะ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 วีแคบวีแคบ walk in walk in walk in ฟูพุทฟูพุชิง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 ฟูพุทมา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 มันจะตาย walk west walk west walk west ฟูพุทมาฟูพุทมาฟูพุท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 ฟูพุชิงฟูพุชิงปัดหาไปเวสสเปซสเปซเอวันสเปซเอวันสเปซดีแฮไม่เกตเฟิร์สดีให้เกตเฟิร์สดีเวนดีให้เกตดีให้เกตสเปซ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 ลุกนอนลุกนอนไอวีเฟกเฟิร์สลุกนอนลุกนอนไอวีเฟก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 โอเคลุกนอตเวสนอตเวสมีนไฟโฟทีทูวันนอตเวสมีนาวนอตเวสมีนาวบิ๊กแคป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 ดีลีฟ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 สเปซไอวันสเปซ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 หน่อยสเปซนี่ดิสเปซสเปซสเปซเอาสเปซเอาสเปซเอาคิวินไซสเปซเอาวีบอวีบอคอมเฮโลสเปซเอาสเปซเอาวีคิวินไซคิวินไซคิวินไซสเปซเอาสเปซเอาดอนโฮเดอะบิดเดิลดอนโฮเดอะบิดเดิลดอนโฮเดอะบิดเดิลสเปซสเปซสเปซแคฟูแคฟูน็อตน็อตอีระวังแคฟูน็อตอีแคฟูน็อตอีลุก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 เอวันลุกลุกลุกน็อตดอนเวมีไฟโฟทีทูวันเอาเวมีนาวเอาเวมีนาวบิ๊กแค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 ดีลิมดีลิมดีลิมสเปซสเปซมอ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 เอวันสเปซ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 มอมันจะตายแล้วไอตัวเนี้ยจะตายเอาให้ตายดิสเปซมอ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 โอเคโอเคสเปซมอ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 มีเกตดังมีเกตดังสเปซมอเดเฮฟเดเฮเกตสเปซสเปซดอนโฮเดบิดเดิลโนเดบิดเดิลพาเดอร์โหบอกว่าอย่าโฮเดบิดเดิลโฮสเปซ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 ผมเฟกก่อนเฟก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 โอเคโอเคโอเคลุกนอตเวนนอตเวนมีไฟโฟทีทูวันเวมีดาวบิ๊กแคปบิ๊กแคปบิ๊กแคปดีเลียมดีเลียมดีเลียมสวยสวยสวยเหยียบมาเหยียบน็อตเวทมาฟูพุทน็อตเวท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 ฟูน็อตเวทไอ้วันฟูน็อตเวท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 มาคีบินไซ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 ไปเลยคีบินไซไปเลยเดี๋ยวให้เกียรติเดี๋ยวให้เกียรติสเปซเอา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 เดี๋ยวให้ไม่เกียรติสเปซเอาสเปซหน่อยดิสเปซหน่อยสเปซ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 ลูกอีลูกอีเดี๋ยวให้ไม่เกียรติเดี๋ยวให้เกียรติเดี๋ยวให้เกียรติสเปซเอาสเปซเอาสเปซเอาลูกเสาเสามีเสามีไฟโฟทีทูวันเสามีเอาเสามีเอาสเปซเอาสเปซสเปซคีวินไซคีวินไซโอ้โหโอเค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 
ไม่ได้รีบนะไม่ได้รีบนะเขายัง
มันไม่ได้รีบเขายังไม่รีบเขายังไม่รีบอย่าอย่าเขาไม่รีบประตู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 คีบินซ้ายคีบินซ้ายเคลียร์กัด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 ใครตายลิเกียร์หน่อยใครตายลิเกียร์หน่อยใครตายลิเกียร์เคลียร์กัดเคลียร์กัดเฟิร์สเคลียร์กัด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 
ซ้ายกัดซ้าย
เคลียร์กัดเคลียร์กัดเคลียร์กัด
เฮ้ยผมขอโทษผมนึกว่าเราโดนบอมตอนที่ผมเจอ่ะขอโทษ
เขาเมาส์ออกไปเลย
ไม่เขาน่าจะรอ regroup รอเติม
น่าจะรอเติมรอเติมรอเติม
เคลียร์กัดเอ็นเกรอมีนไฟโฟทีทูวันเอ็นเกรอมี
เฮียสารฝันตะติน
ที่สองพี่ชายตายอีกคนอ่ะ
สารฝันว่ะผมรักคุณว่ะ
ที่สองไม่ตาย
ที่สองไม่ตายโอ้โหจีหนึ่งแม่งตายไปเกือบครึ่งตอนแรกเกือบครึ่งตีอ่ะ
ตายไปห้าตัว
ทางซ้ายตายเยอะอะไม่ได้สเปซ
เอาใครออกไปข้างนอกอ่ะมันต้องขึ้นเอาออกนะใครออกไปข้างนอกอ่ะ มันเข้าไม่ได้แล้วมันเข้าไม่ได้แล้ว
รอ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 
ยืนไว้ยืนไว้เดี๋ยวฮิว ตีตีตี
โดนกาดไล่ตีกับตาย ไม่เหนื่อย
ใครว่าโตโตโปอะไรเมื่อกี้ตายปะ
เขารอรีกูหัวไว้หัวไว้
ฮะ
แทงหัวแข็งแทงหัวแข็งแทงหัวแข็งวางอิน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 วางอินแทงหัวแข็งนะแทงหัวแข็งนะแทงหัวแข็งวางอินแทงหัวแข็งวางอินแทงหัวแข็งวางอินวางอินมาเขาแข็งวางอินมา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  แทงวางอินมาวางอินมาวางอินมาเฟกหน่อยเฟกหน่อยเฟกหน่อยเฟกผมหน่อยเฟกผมหน่อย
กลางโชกแทงเยอะนะกลางโชก
เฟกโอเคโอเคลุกลุกว่าโจ๊กลุกว่าโจ๊กชาโลชาโลชาโลแทงเอาหนี5 4 3 2 1ชาโลแทงเอามีเนาะ โอเค come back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  โฮ come back โฮ come back โฮ come back โฮ bomb bomb ready bomb ready bomb bomb ready bomb ready bomb ready โฮไว้โฮไว้โฮไว้โอเคโอเคโฮโชไว้โฮโชไว้โฮโชไว้เฮ้ยคิดแนบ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 โอเคโอเคคิดแนบมาคิดแนบคิดแนบมาคิดแนบมาคิดแนบมา คิดแนบมาคิดแนบมา
นะเป็นดิดมา
โอเคคิดแนบมาคิดแนบมาคิดแนบมาโฮไว้โฮไว้โฮไว้ลุกสวิตช์เกตสวิตผมใน5 4 3 2 1พี่ผมมา กลับมา come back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  โฮ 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 โฮไว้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 มันจะ walk in มันจะ walk in มันจะ walk in โฮไว้โฮไว้โฮไว้โฮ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  โฮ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 
เรื่องตัวเขาลงไปแล้ว
โฮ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  โอเคโอเค โฮโฮโฮ
บันดิมันดิจะไม่เป็นเซน
โอเคโอเค โฮไว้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 โฮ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 เช็คแม่นดีผมได้เดี๋ยวจังข้างหลัง
ไอ้นี่
โอ้โหเฮ้ยเกเกเก walk in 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 ฟูฟูชิงฟูชิง ready to defend ฟูฟูชิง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 กันลูน่าโจ๊กกันลูน่าโจ๊กฟูชิงไอวีเฟกไอวีเฟกสเวทไอวีเฟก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 โอเคลูกนอตอีทนอตอีมีไฟโฟทีทูวันนอตอีโจ๊กนาวฟูฟูชิงฟูฟูดิฟูดิพูดมาพาร์ทมาพาร์ทโจ๊ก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  ready to defend พาร์ทโจ๊กพาร์ทโจ๊กไอปะถามอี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 เซิร์ฟออนอีเซิร์ฟออนอีเซิร์ฟออนอีไซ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  ready to defend ready to defend เซิร์ฟออนอีไซ not eat not eat everyone wrong not eat wrong not eat wrong not eat and hold hold and space space everyone space space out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  everyone walk in walk in space walk in space walk in space walk in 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 เมเกะยังเมเกะนะ walk in มา walk in มา walk in มา walk in walk in ลุกสอีลุกสอีลุกผมเฟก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 ลุกอีเกะอีวินไฟโฟทีทูวันอี now eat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  now โอ้โหอีต้องบอมอ่ะเวทมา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 แล้วสเปซเวทแล้วสเปซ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 รับรับรับสเปซสเปซเรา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 สเปซรับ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 วออินวออินวออินไม่วอมาวอมาวอมาวอเสาอีวอเสาวอเสาอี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 ลุกเสาอีดิฟเสาอีดิฟบนวินไฟโฟทีทูวันเสาอีดิฟมีนาวอีดิฟมีนาวดีลีมันดีลีมันสวยสวยสวยแล้วสเปซสเปซกว้างสเปซกว้างสเปซสเปซสเปซลงเสามาลงเสามาลงเสามาเขาให้เกียรรับรับรับดีเฟนดีเฟนดีเฟนอัพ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 ดีเฟนเฮียบหน่อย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 เฮียบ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 รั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 บเหยียบเหยียบเหยียบนอนอีมาเหยียบนะฟูฟูอีฟูฟูอีฟูฟูฟูทิ้งฟูทิ้งนี้ฟูทิ้งนี้ฟูทิ้งนี้แอนลุกนอตเวทลุกนอตเวทนอตเวทมีนอตเวทมีนอตเวทมีเฟกให้ผมหน่อยเฟกผมหน่อยเฟกนอตเวทผมหน่อยเฟกนอตเวทผมหน่อยโอเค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 ลุกอีลุกเซาอีเซาอีลุกอีอีอีที่ผมเลย5 4 3 2 1อีลูกผมมาอีเจ้าอีมี
กันหน่อย
สเปซกว้างสเปซกว้างสเปซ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 เทคสเปซเอวันเทคสเปซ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 สเปซรับดีเฟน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 วอล์กอิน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 น็อตวอล์กอินน็อตวอล์กอินน็อตวอล์ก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 น็อตไปวอล์กน็อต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 ไอ้วันวอล์กน็อตวอล์กน็อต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 อีทน็อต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 อีทไอ้ลุกซาเวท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 วีเฟกเฟิร์สวีเฟกเฟกลุกเวทลุกเวทวีเฟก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 โอเคลุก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  after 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 แข่งใน5 4 3 2 1มีนาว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 ดีมันดีเฟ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 น ดีเฟนหน่อยดีเฟนหน่อยดีเฟนหน่อยสเปซสเปซกว้างสเปซกว้างสเปซกว้างสเปซสเปซสเปซไอ้วันสเปซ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 หน่อยสเปซหน่อยอย่ายิงกระจุกดิสเปซสเปซกว้างสเปซกว้างสเปซสเปซแล้วมาอีสเปซแล้วมาอีทวอล์ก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 อีทแล้วไม่เกตน้องวอล์กอีทมาวอล์กอีทมาวอล์กอีทวอล์กอีทแค่ฟูตัวชกแค่ฟูชกแค่ฟูยกลุกน็อตเวทน็อตเวทมีอินไฟโฟทีทูวันเวมีดาวบิ๊กแคปเวมีบิ๊กแคปบิ๊กแคปเก็บลงได้เมหน่อยได้เมไปไหนวะเฮ้ยฮัลโหลสเปนกว้าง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 สเปนหามงกุฎหน่อยหามงกุฎหน่อยดีไปหามงกุฎดีรับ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